หลายคนเนี่ยเวลาดูแลตัวเองเนี่ยครับก็มักจะใส่ใจเฉพาะเวลาที่เราตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน พยายามเลือกสิ่งที่ดี healthy กับร่างกาย พาตัวเองไปออกกำลังกายหลังเลิกงานนะครับ หรือว่าพยายามที่จะหากิจกรรม socializing ที่ทำให้ร่างกายเนี่ย enjoy มีความสุข แต่มักจะลืมไปว่าหลังจากที่เรานอนหลับไปแล้วครับ จริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่ง part ที่สำคัญมากไม่แพ้ตอนกลางวันเลยนะครับ ระหว่างวันที่เราใช้ชีวิตเนี่ยครับร่างกายทำงานหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีของเสียมีสารพิษเกิดขึ้นในร่างกายมากมาย อวัยวะหรือว่าเซลล์ต่างๆนะครับได้รับความเสียหายเยอะแยะนะครับ ช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยครับเป็นช่วงสำคัญมากที่ร่างกายนะครับใช้เวลาตรงนั้นน่ะในการซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็เตรียมความพร้อมร่างกายเนี่ยให้พร้อมสำหรับต้อนรับวันใหม่ในวันรุ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องดูแลตัวเองทั้งตอนกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืน สารอาหารที่เราจำเป็นต้องกิน ไม่ใช่แค่เตรียมพร้อมไว้สำหรับตอนกลางวันนะครับ ในตอนกลางคืนเนี่ยครับร่างกายก็ต้องการสารอาหารที่เป็นวัตถุดิบเอาไว้ใช้ในการซ่อมแซม มื้อเย็นเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งมื้อที่สำคัญมากที่เราควรจะพาสารอาหารดีๆ เยอะๆเข้าไปในร่างกาย โดยเฉพาะสารที่จำเป็นต้องใช้ในการซ่อมแซมร่างกายตอนกลางคืน รวมถึงสารที่ช่วยทำให้เราเนี่ยนอนหลับดีมีคุณภาพครับ